สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเรา Hroyrang นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาคุยเรื่องเหตุการณ์ทั่วไปทั่วไปนะอย่างเช่นปปชมั่งนะคุณอนุทินมั่งคุณพิธามั่งโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นกับลุงเลยนะครับผม
เอาวันนี้ปปชเขาได้ให้ข่าวแล้วว่าคุณพิธาเนี่ยได้ยื่นทรัพย์สินตั้งแต่ปีหกสองไอ้ยื่นใหม่เนี่ยเขากำลังรออยู่มันจะมีกรอบเวลาให้ใช่ป่ะแต่ว่าที่ที่เรารอคอยกันอยู่ก็คือ
อ่า
อ่าหลักฐานการเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งปปชก็ยืนยันว่ามีคำสั่งศาลแนบมาเรียบร้อย
อ่า
ถูกต้องเรียบร้อยทุกอย่างเพียงแต่ว่าว่าไอ้เวลาเขาจะไปขอต้นฉบับจากศาลเนี่ยศาลยังหาไม่เจอแต่ว่ามีเรียกรับชัดเจนคือยื่นแน่นอนแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง
อ่าแล้วที่คุณเรืองไกรบอกว่าคุณพิธาเป็นชื่อของพิธาเองเลยครับ
ก็คุณเรืองไกรเขาเป็นผู้กล่าวหาไงเขาต้องดุดุดันขึงขังจะจริงจะเท็จกูต้อง ดึงดันไว้ก่อน
ไม่วันนั้นน่ะจริงจังมากแล้ววันต่อไปบอกว่าผมไม่ได้พูด
แล้ววันนี้รายงานของ ITV เนี่ยเขาก็มีแล้วนะครับ ออกมาแล้วแล้วก็มีผู้ถือหุ้นถามว่าเป็นสื่อหรือไม่ แล้วก็ ดำเนินกิจการอยู่หรือไม่ อันนี้ตอบชัดอยู่อยู่ในเอกสารที่แนบส่งกกตด้วย
แสดงว่าข้อความที่ไม่ตรงกันอย่างที่เปิดคลิปออกมาว่า ไม่ ยังไม่มีการดำเนินการใดๆรอคดีความสิ้นสุดนี้คือไม่มีผลต่อคำร้องของคุณเรืองไกร
ผมไม่ได้ใช้เรื่องนี้เข้าไปร้องด้วย เพราะเรารู้นะ
เขาเคยทำตาเหลือกด้วยตอนที่วันนั้นไปร้องพรรคเพื่อไทยมึงจำได้ป่ะ
คืออะไรฮะ คนติดตามเนี่ยเป็นแสนนะครับ เจตนาเพื่อให้เห็นให้คนเข้าใจได้ไหมว่าคุณณัฐวุฒิอยู่ในบัญชีรายชื่อฮะ
เป็นเฟรมใน Facebook ที่ใครก็สามารถจะเปลี่ยนได้
แต่เจ้าตัว
ต้องเป็นสสใครก็เปลี่ยนได้ผู้สมัครผู้ใช้ Facebook คนไหนก็เปลี่ยนได้
อืม
แล้วเขามีแอปที่แบบว่าให้ใครๆก็ได้ที่จะไปทำแอปนั้นน่ะใช่ไหมแล้วแล้วมีคุณ <laughs> มีใช่ไหมมีอะไรวะ ณัฐวุฒิเขาก็ไปทำแอปนั้นเขาบอกว่าณัฐวุฒิไม่ไม่ได้เป็นผู้ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายก
อ่าอ่า
ไม่สามารถทำได้เขามาร้องกกต ซึ่งพอนักข่าวบอกว่าแอปนี้ใครๆก็ทำได้เขาทำตาเหลือกอย่างเงี้ย เออแบบเหมือนแม่งเพิ่งรู้ตอนนั้นน่ะเนี่ยความเชี่ยวชาญของนักร้องใช่ป่ะ
โอเค
คือทำทำตาขึงขังไปไว้ เอาไว้ก่อนใช่ป่ะแต่แล้ว
อืม
พอปปชอธิบายตรงนี้สังคมก็ได้รับรู้พร้อมกันแล้วว่าเออการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่ากฎหมายบังคับเลยนะว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยเขาต้องใช้ชื่อของคนที่เป็นผู้จัดการน่ะรับเป็นชื่อผู้นั้นก่อนแล้วค่อยแบ่งให้ใคร
อ่า
นะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือคราวนี้พอพูดถึงเรื่อง ITV ใช่ไหม <laughs> มันโยงมาถึงอนุทินได้ยังไงนิกเป็นลูกน้องอนุทินไปสร้างเรื่องวีรกรรมไว้ใช่ไหมทฤษฎีสมคบคิดนิกพานุวัฒน์ โยงไปถึงเรืองไกรโยงไปถึงไอ้หุ้นITV อนุทินถือถือหุ้นอะไรรู้ไหม
หุ้นอะไรครับ
ชิโนไทย
อ่า
แล้วชิโนไทยไปถือหุ้นอยู่ในไหนรู้ไหม
อยู่อยู่ในไหนครับ
อยู่ในกราฟแล้วไม่ใช่หุ้นเล็กๆนะ
อืม
อยู่ในอันดับห้าของหุ้นกราฟ
ไม่ได้ชื่อเขาหรือเปล่า
เป็นของชิโนไทยเขาเขาจะถือหุ้นอยู่ในชิโนไทย
อืมอืม
แล้วชิโนไทยไปถือหุ้นอยู่ในกราฟแล้วกราฟก็ไปถือหุ้นอยู่ในอินทัศ
อืม
อินทัศก็มาถือหุ้นอยู่ใน ITV
ครับ
เอออันนี้มันก็ วนกันไป เอ๊ะถ้าเกิดจะจะเอาเรื่องพิธาเนี่ยเรืองไกรก็ต้องไปร้องอนุทินด้วยนะเพราะว่าถือหุ้น ITV เพราะมันวนไปอย่างนี้ไงงูกินหางตามที่เรืองไกรถนัดใช่ป่ะขนาดเขาไปกินข้าวกันยังบอกว่าเขาครอบงำพรรคอย่างนี้แกก็ต้องไปร้องถ้าแกเป็นผู้ร้องที่ยุติธรรมอ่าแล้ว
แล้วถ้าเท่าที่เห็นมาเนี่ยมีไหมผู้ร้องที่ยุติธรรม
เออเรืองไกรไม่เคยมีเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์นะเว้ยให้สัมภาษณ์กับรายการของ
อ่า
พี พี ที วี
อ่า
เขาเขาบอกว่าเขาทำงานให้พรรคพลังประชารัฐแล้วเขาเขาจะร้องพรรคประชาพรรคพลังประชารัฐแล้วพรรคจะเชื่อถือเขาเหรอ เขาพูดอย่างนี้
อืม
ก็เหมือนกับทำงานในบริษัทนั้นอ่ะก็ต้องไม่ร้องบริษัทนั้นต้องร้องบริษัทอื่นเป็นธรรมดา
อ่าขอวกกลับไปที่ปปชแป๊บหนึ่งนะ
อ่าเป็นยังไง
เอกสารนี้ของคุณพิธาที่เขายื่นไปสี่ปีที่แล้วเจอยัง
ครับ หมายถึงเจอหรือยัง
ใช่เอกสารที่ว่าเป็นคำสั่งศาลหรืออะไรเนี่ย
อ๋อคุณของของคุณพิธาเจอมีเรียบร้อยแต่ศาลเขายังหาไม่เจอเพราะว่าการเก็บเอกสารของพระราชการไทยอ่ะ
มีแต่เลขลับ
มันเอาไปกองกองกอง
เดี๋ยวเมื่อกี้ลุงบอกว่าเจอแล้วมันจะหาไม่เจอได้ไง
หมายถึงว่าของพิธา มีแนบไปให้เรียบร้อยแล้วเขาจะไปหาของศาลเนี่ยเพื่อมายืนยันประกบต้นฉบับยังหาไม่เจอเพราะศาลน่ะ
อ๋อ
มันมีเลขลับเรียบร้อยแต่เขาไปซุกตรงไหนยังหาไม่เจอ
อ
โอืเคยัง
ม โอเคแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องอะไร
ไอ้นั้นหาไม่เจอใช่ไหม
เออ
แล้วเขาตรวจสอบกันหรือยังเนี่ยปปชเนี่ย
ปปชเขาก็ตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าที่ที่ที่ฐานเนี่ยหมายถึงว่า เอกสารทั้งหมดของ พวกดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมดอ่ะ
สี่ปีผ่านมาแล้ว
สี่ปีเนี่ยเขาตรวจสอบได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เขามีเยอะเหรอ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ากรอบเวลามีเท่าไหร่ก็ว่าเท่านั้นแหละเกิดกำหนดร้อยปีเขาก็จะตรวจสอบกันยันร้อยปี
อ๋อดีมากเอาให้รุ่นทวดมาเลย
อ่านะมาอนุทินแล้วแล้วคราวนี้ก็มาเรื่องมาตราหนึ่งห้าหนึ่งแล้วเมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวอาจารย์พนัสเนี่ย เขาบอกว่าถ้าใครร้องหนึ่งห้าหนึ่งก็ต้องเจอหนึ่งสี่สามอ่ะขยายความหนึ่งห้าหนึ่งก่อนพอเข้าใจว่าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยเขาหมายถึงอะไรที่กกตร้องคุณพิธาเนี่ย
ก็มีมูลไงที่เขายกคำร้องมาว่ามีหุ้นสื่อจริงๆน่าเชื่อถือ
คือ หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นความอาญาหมายถึงว่าแกรู้ตัวว่าแกถือหุ้นสื่อแล้วแกมาสมัครสสทำให้รัฐบาลเนี่ยไอ้กกตเนี่ยต้องเสียเงินไปเลือกตั้งกับแกใช่ไหมแล้วพอแกได้สสมาเนี่ยแล้วคนก็ไปร้องแกหนึ่งห้าหนึ่งแกก็จะถ้าเกิดผิดกรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว คือคุณศิระ
อันนั้นอันนั้นลุงน่าจะเคยเล่าไปแล้วแหละ
อ่า อ่าก็จะอธิ
นะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้ว
อ่าคราวนี้ของคุณพิธาเนี่ยจะบอกว่ารู้ตัวไหม คราวนี้เขาเขาจะมีว่าเจตนาธรรมดากับเจตนาพิเศษถ้าหนึ่งห้าหนึ่งนี่คือเจตนาพิเศษหมายถึงว่าถ้าแกรู้ตัวว่าแกทำอะไรมาแล้วคนอื่นก็เห็นตรงกันก็อย่างที่บอกอ่ะคุณคุณศิระเนี่ยเคยติดคุกแล้วตัวเองก็ต้องรู้ว่าตัวเองติดคุกใช่ไหม
อืม
แล้วมาลงสมัครนี่ก็คือแกโกหกเขาใช่ป่ะ
อืม
เออส่วนคุณพิธาเนี่ยบอกว่าหุ้นคุณพิธาแกก็มั่นใจว่าเป็นผู้จัดการมรดกอ่ะไม่ได้มีสิทธิ์ในหุ้นนั้นโดยตรง
อืม
จนกว่าจะแบ่งมรดกกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
เออซึ่งเขาก็ยังเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในนั้นแต่คนอื่นก็บอกว่ามีสิทธิ์ เพราะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเถียงกันไม่เสร็จเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเขาจะไปรู้ตัวล่วงหน้าก็ไม่ใช่
อืม
ก็ไม่เข้าหนึ่งไม่ก็ไม่เข้าหนึ่งห้าหนึ่งแต่คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เทพแห่งการยกเว้นเขาได้พูดว่าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยถ้ามันจะต้องไปศาลอ่าศาลอาญาใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยเขาบอกว่าสสก็ได้สวก็ได้
อืม
เข้าชื่อรวมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสมชัยสนธิยากรเนี่ยเขาบอกว่า กรณีนี้นะสวไม่มีสิทธิ์
อ่า
จะมาเข้าชื่อสสเท่านั้น
ก็สวเขามีสิทธิ์แค่เลือกนายก
ส สวจะมาสอยสวจะมาสอยสสไม่ได้สสต้องสอยกันเองคือหมายถึงสสมีห้าร้อยคนใช่ไหมก็ต้องเข้าชื่อรวมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบคนเข้าไปในสภา
อืม
อ่าแล้วแล้วก็ยื่นไปให้เอาเรื่องเนี้ยไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแต่
แต่
อันนั้นแหละอาจารย์พนัสเขาได้บอกว่า
อืม
ถ้าแกยื่นหนึ่งห้าหนึ่งนะจะมีสสอ่ะคงไม่ใช่พรรค ไอ้ฝ่ายที่กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลนี่หรอกต้องเป็นพรรคที่เขา
ขั้วตรงข้าม
รัฐบาลเก่าใช่ไหม
อ่า
ถ้าเข้าห้าสิบคนปุ๊บพอแกไปยื่นปุ๊บนะแล้วเรื่องนี้คุณพิธายืนยันแล้วศาลตัดสินแล้วว่าไม่ผิด
อืม
เท่ากับแกไปใส่ร้ายเขา
อืม
ใช่ป่ะแล้วสิ่งที่แกจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
อ่า
แกจะโดนมาตราหนึ่งสี่สามมาตราหนึ่งสี่สามเนี่ยหมายถึงว่าให้ผู้อื่นเข้าใจผิดเพื่อไม่ให้เพื่อกลั่นแกล้งไม่ให้คนได้ได้เป็นสส
เอาง่ายๆเหมือนไปรวมกันกลั่นแกล้ง
รวมกันกลั่นแกล้ง
อืม
แล้วจะถูกยุบพรรคสสพวกนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ถ้าเกิดยันกันมายันกันมาแกกล้าร้องหนึ่งห้าหนึ่งแกก็ต้องระวังหนึ่งสี่สาม
อืม
อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอันนี้แหละนิติสงครามแท้จริง
อ่า
ใช่ป่ะเออ
นิติแปลว่า
นิติก็เป็นหลักกฎหมายไงเป็นสงครามเอากฎหมายมาสู้กันเขาไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาสู้แล้วเอากฎหมายมาเพ่งเพ่งเพ่งกัน
โอเค
อ่าอันนี้เรื่องนี้อ่ากี่นาทีแล้ว แปดนาทีแล้วใช่ไหมอ่า
อ่ะเอางี้ก็ครบเท่านี้ก่อน
เรื่อง อ่าเรื่องราวเท่านี้ที่เราเป็นข่าวเมาส์มอยมานั่งเล่าให้ฟัง
ในวงการการเมือง
อ่าในช่วงของเวลาวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ
บาย